สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอบล็อกตอนที่ 517 ของโตติงต๊อง Audio Event and Communication ครับสำหรับวิดีโอบล็อกในตอนนี้ครับ ผมบอกตามตรงว่าเป็นการรีวิวไมโครโฟนสำหรับร้องและพูดในงานแสดงสด ที่ผมต้องใช้สติปัญญาเยอะที่สุดในการหาคำตอบ เพราะว่าข้างในมันเหมือนกับรุ่นล่างๆของมันเลย แต่ว่ามีผลลัพธ์และบุคลิกเสียงที่อัปเกรดขึ้น ค่อนข้างชัดเจน และที่สำคัญครับ ราคาสูงขึ้นประมาณ 50% อีกด้วย ไมโครโฟนตัวนี้ครับคือ AKG D7 นั่นเองครับ ในโอกาสนี้ครับผมต้องขอขอบคุณบริษัท MI Engineering จำกัด ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายไมโครโฟน AKG และหูฟัง AKG ในประเทศไทยสำหรับการเอื้อเฟื้อสินค้ามาให้ยืมทดสอบด้วยนะครับ คือตามปกติแล้วเนี่ยครับ ผู้ผลิตไมโครโฟนเกือบทุกราย เวลาที่เขามีไมโครโฟนต่างรุ่นต่างราคากัน ข้างในเนี่ยมักจะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันไปด้วย เพราะว่าดีไซน์ที่แตกต่างกัน มันจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ต่างกันอย่างชัดเจนนั่นเองครับ ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดเนี่ยผมกล้ายกเลย Shure PGA 58 Shure SM 58 และ Shure Beta 58A 3 รุ่นนี้ใช้เลข 58 เหมือนกัน แต่ดีไซน์ข้างในคนละอย่างอย่างสิ้นเชิงเลยล่ะครับ แต่ในกรณีของ AKG D7 เนี่ยครับมันไม่ใช่ ข้างในคือ D5 ครับ แต่ว่าเหมือนกับ D5 ที่กินสเตียรอยด์เข้าไป จนกระทั่งแม่งปึงปังปึงปัง แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่ออกมาโอเค เห็นผลต่างอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นล่างของมัน ซึ่งก็คือ D5 นั่นเองครับ เรามาดูเรื่องของวัสดุความแตกต่างเหล่านี้กันเลยดีกว่า อันดับแรกเลยครับ รูปที่ผมจะโชว์ให้คุณดูในตอนนี้ครับ ก็จะเป็นการเปรียบเทียบระหว่าง AKG D7 AKG D5 และ Shure SM58 คุณก็จะเห็นเลยครับว่า D7 กับ D5 เนี่ยมันเหมือนกันหมดเลยครับ ยกเว้นสีของตะแกรงซึ่ง D7 เนี่ยจะเป็นสีออก copper copper ทองแดงหน่อยๆ ส่วน D5 เนี่ยก็จะเป็นตัวแหวนเป็นสีเทา แล้วก็ตะแกรงเป็นสีดำ แต่พอเปิดข้างในออกมาครับ เราจะเห็นความแตกต่างครับ นั่นก็คือ D7 เนี่ยจะมีการพันคอยทองแดงอยู่บน voice microphone ครับ เราจะเรียกมันว่า humbucking coil humbucking coil ในที่นี้เนี่ยครับมีหน้าที่ในการกรองสัญญาณที่รั่วมาเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เวลาที่เราเอาไมโครโฟนไปใช้ตามที่ต่างๆ นั่นเองครับ สิ่งที่รั่วเข้ามาได้เนี่ยศัตรูยอดฮิตเลยมีอะไร นั่นคือแหล่งจ่ายไฟนั่นเองครับ ปลั๊กไฟ สายไฟ รวมไปจนถึงสนามแม่เหล็กไฟฟ้าที่รั่วมาจากหม้อแปลงของตู้แอมป์ต่างๆ มันไปไกลกว่าที่เราคิดนะครับ และถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้ยินมันในหูฟังหรือลำโพง แต่ว่าบางครั้งครับมันจะทำให้เสียงเบส รวมไปจนถึงเสียงเบสต่ำหรือกลางต่ำ มันขุ่น มันมัวได้ครับ เพราะว่ามันก็ทำงานเป็น harmonic นั่นเอง ดังนั้นครับ AKG ก็เลยใส่ Humbucking Coil ลงมาครับ เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เราจึงสามารถคาดหวังว่าเสียงเบสและกลางต่ำสำหรับไมโครโฟนตัวนี้จะสะอาดมากกว่า D5 ครับ อันดับที่ 2 ครับก็คือไอ้เยื่อที่ปิดไดอะแฟรมเนี่ยครับ ไอ้เยื่อตรงนี้เนี่ยครับ ถ้าเกิดเราสังเกตของ D5 เราจะรู้เลยว่า D5 เป็นสีดำ D7 เป็นสีเทา ด้วยความที่ผมสงสัยครับว่าทำไม D7 เนี่ยถึงมีความแตกต่างในเรื่องของคุณภาพเสียงมากกว่า D5 อย่างชัดเจนถึงแม้ว่าข้างในคือไส้เดียวกัน ผมเลยลองเอานิ้วเขี่ยๆดูครับ คือปกติเนี่ยอะไรก็ตามที่มันมีแรงตึงผิว มันจะมีความถี่ resonance ความถี่ resonance ของไอ้ผ้าอะคูสติกของ D7 เมื่อเทียบกับ D5 แทบไม่มีเลยครับ แล้วของ D5 เนี่ย resonance มันจะไปอยู่แถวความถี่กลางเกือบกลางสูง แต่ D7 ไม่มี เราก็สามารถคาดหวังว่าเสียงกลางหรือกลางสูงของ D7 ก็สะอาดมากกว่า D5 ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไม่พอครับ ข้างในด้ามครับ จะประกอบไปด้วยวงจร High Pass Filter กรองสัญญาณความถี่ต่ำที่ต่ำกว่า 80 เฮิรตซ์ลงไปออกไปนั่นเองครับ หรือพูดกันง่ายๆครับ ก็คือไมโครโฟน D7 เนี่ยเสียบเข้าไปในระบบเสียง อย่างน้อยๆครับ เสียงร้องของคุณจะไม่บวม จะไม่หึ่งจากตู้เบสอย่างแน่นอน นี่แหละครับก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงบอกว่า AKG D7 เนี่ยข้างในมันคือ D5 แต่เป็น D5 ที่กินสเตียรอยด์เข้าไป แล้วก็ปึงปังจนมีผลลัพธ์ซึ่งแตกต่างจาก D5 ค่อนข้างชัดเจน ในราคาที่สูงขึ้นนั่นเองครับ ส่วนอุปกรณ์เสริมที่เราสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันก็จะมีตัวไมโครโฟนคอจับไมโครโฟนแล้วก็ <laughs> เคสนิ่มๆกันกระแทกครับ คือผมขอถอนคำพูดจากที่ผมเคยพูดเอาไว้ในรีวิว AKG C636 ว่าไอ้เคสเนี้ยมันไร้ประโยชน์ เพราะว่าผมได้เห็นแล้วครับว่ามันมีประโยชน์จริง ตอนที่ผมรับ AKG D7 มาจาก MI Engineering เราได้เห็นครับว่ามุมของกล่องมันบุบลงไปจากการกระแทกค่อนข้างรุนแรง แล้วมันอยู่ในด้านที่ด้ามไมโครโฟนอยู่ด้วย พอผมเปิดกล่องขึ้นมาด้วยความลุ้นเราเห็นว่าไอ้เคสตรงนี้เนี่ยครับ มันยุบเข้าไปครับ ตามแรงกระแทกแต่ว่าด้ามไมค์ข้างในไม่เป็นอะไรเลย และผมก็สามารถนำมาใช้รีวิวให้คุณดูได้ในวิดีโอบล็อกตอนนี้ครับ ดังนั้นผมขอโทษนะครับ ผมเข้าใจแล้วครับ ขอถอนคำพูดเรื่องไอ้เคสอ่อนตรงนี้ซึ่งมันไร้ประโยชน์ออกไปเลยครับ เรามาดูสเปคกันดีกว่า สเปคเนี่ยครับ ตลกร้าย ตลกร้ายจริงๆ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสเปค D7 เหมือนกับ D5 ทุกประการครับ ส่วนที่เป็นตัวเลขทั้งหมดเหมือนกันทุกประการ เมื่อเทียบกับ SM58 เนี่ย ก็คือเรื่องของการตอบสนองความถี่ D7 เนี่ยจะรับที่ 70-20,000 เฮิรตซ์ SM58 รับที่ 50-15,000 เฮิรตซ์ เป็น super cardioid เมื่อเทียบกับ cardioid สำหรับ SM58 มีความไวที่สูงกว่า SM58 ประมาณ 2.5 dB หรือพูดง่ายๆครับ ลูกบิด gain เท่ากัน D7 กับ D5 แรงกว่า SM58 2 dB ครับ gain คุณก็จะปรับน้อยลง 2 dB ให้มันดังเท่ากันนั่นเองครับ เมื่อเรามาดูที่กราฟการตอบสนองความถี่ครับ คุณจะร้องอ่ะอันนี้มันคือ D5 ถูกต้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ Polar Pattern ที่ทางการรับทุกสิ่งทุกอย่างคือสเปคของ D5 หมดเลยครับ ยกเว้นเสียแต่ว่า D7 เนี่ยจะมีการ roll off ความถี่ต่ำเนี่ยครับ ตั้งแต่ประมาณก่อน 200 ลงไป ซึ่งต่างจาก D5 ครับ ที่มันจะเริ่ม roll off ความถี่ต่ำเนี่ยตั้งแต่100ลงไป ดังนั้นครับเราจึงสามารถที่จะ expect ได้ว่าไมโครโฟน AKG D7 จะมีบุคลิกเสียงที่ใกล้เคียง D5 แต่เบสน้อยกว่า และด้วยความที่เบสมันน้อยกว่าขนาดนี้ มันก็จะฟังดูแล้วกระจ่าง bright กว่าประมาณหนึ่งนั่นเองครับ อ่ะ เราจะมาทำการทดสอบกันครับ โดยเทียบกับ SM58 เหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวผมจะใส่ footage ตอนที่ผมทดสอบ AKG D5 มาวางคู่ให้คุณดูด้วยครับ อันดับแรกคือ proximity effect ครับ คือปรากฏการณ์เสียงบวมเมื่อต้นเสียงอยู่ใกล้กับไมโครโฟนนั่นเองครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาครับที่ระยะ 1 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาที่ระยะประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ถอยออกมาครับที่ระยะ 1 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 แล้วก็ถอยออกมาครับที่ระยะ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วที่ผมใช้เป็นประจำครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ต่อไปเป็นคิวของ Shure SM58 สำหรับ Proximity Effect แล้วครับ ขณะนี้ครับผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ 1 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 และถอยออกมาครับที่ระยะประมาณ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วครับ 1 2 3 4 5 ต่อไปเป็นการทดสอบ plosive หรือเสียงพรืบจากการสะกดคำนั่นเองครับ พือ ทื่อ ชื่อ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  ส่วน plosive ของ Shure SM58 จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันเลยครับ พือ ทื่อ ชื่อ พือ ทื่อ ชื่อ อันดับต่อไปเป็นการทดสอบ off axis coloration หรือการเจือปนของเนื้อเสียงเมื่อต้นเสียงอยู่หลุดออกไปจากมุมรับด้านหน้าของไมโครโฟนครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่0องศาครับ ด้านหน้าของไมโครโฟนพอดีครับ 1 2 3 4 5 ขยับมาเรื่อยๆครับที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับไปเรื่อยๆอีกครับที่ตำแหน่ง 90 องศาของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 และขยับต่อไปอีกครับจนอยู่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ผมย้อนกลับมาที่ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ ส่วน Off Axis Coloration ของ Shure SM58 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ขณะนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ขยับมาครับที่ตำแหน่งประมาณ 45 องศาครับ 1 2 3 4 5 ขยับมาเรื่อยๆครับที่ตำแหน่งประมาณ 90 องศาครับ 1 2 3 4 5 และขยับไปอีกครับที่ด้านหลังของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาครับที่ 90 องศาของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 ขยับกลับมาที่ 45 องศาของไมโครโฟนครับ 1 2 3 4 5 และขยับกลับมาที่ด้านหน้าของไมโครโฟนครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบ Handling Noise ของ AKG D7 ครับ ต่อไปจะเป็นการทดสอบ Handling Noise ของ AKG D5 ครับ ส่วน Handling Noise ของ Shure SM58 จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยครับ ต่อไปเป็นการทดสอบ Transient Response ของ AKG D7 ครับ G T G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  Transient Response ของ Shure SM58 ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ G T G G T G และท้ายที่สุดครับผมจะเงียบให้คุณฟังประมาณ 8-10 วินาทีครับ และผมจะเงียบโดยใช้ Shure SM58 ให้คุณฟังประมาณ 8-10 วินาทีครับ เมื่อกี้ก็ได้เห็นกันไปแล้วถูกไหมครับ ถึงการทดสอบไมโครโฟน AKG D7 คู่กับ AKG D5 และ SM58 Shure เราจะเห็นเลยครับว่า AKG D7 กับ AKG D5 เนี่ยมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ใกล้เคียงกันมากๆครับ อันดับที่ 1 เลยก็คือเรื่องของ off axis coloration อันนี้ใกล้เคียงมากเพราะว่าข้างในเนี่ยมันเหมือนกันหมด ส่วนเรื่องของ handling noise เนี่ยครับ AKG D7 เนี่ยจะทำงานได้ดีกว่า D5 ซึ่งดีกว่า SM58 เป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ ดีกว่านั่นเป็นเพราะว่ามันมีวงจรตัดความถี่ต่ำกว่า 80 เฮิรตซ์ลงไปนั่นเองครับ มันก็เลยทำให้เสียงการสั่นสะเทือนฮึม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 เนี่ยขึ้นมาน้อยลง ตัวไมค์ AKG D7 ครับ มีเรื่องของ plosive แล้วก็ proximity effect น้อยกว่า D5 ซึ่งแน่นอนล่ะครับว่า SM58 เนี่ยเราไม่ต้องไปพูดถึงเลย แล้วก็ที่เหลือครับ handling noise transient response เรื่องของการเงียบต่างๆเนี่ยมันก็คือ D5 ที่ตัดเบสออก แล้วก็มีความกระจ่างชัดของเสียง มีความกว้าง มีความพริ้ว smooth ของเสียงมากกว่านั่นเองครับ และก่อนที่เราจะจบกันไปครับ ผมจะเอาไมโครโฟน AKG D5 มาเสียบเปลี่ยนเพื่อทำการทดสอบ และจะอ่านข้อความซ้ำกันให้คุณฟัง2ครั้งครับ พูดได้ใกล้ไมค์มากกว่าเพราะมี High Pass Filter ที่ระยะ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วรับเสียงแหลมได้รายละเอียดสูงกว่า SM58 และ smooth กว่า เนื่องจากมันมีเสียงกลางที่มีความเจือปนน้อยกว่า ผมจะเปลี่ยนกลับไปเป็น AKG D7 แล้วเดี๋ยวเราจะอ่านข้อความเดิมให้ฟังอีกครั้งนะครับ พูดได้ใกล้ไมค์มากกว่าเพราะมี High Pass Filter ที่ระยะ 2 นิ้วครึ่งถึง 3 นิ้วรับเสียงแหลมได้รายละเอียดมากกว่า SM58 และ smooth กว่า เพราะเสียงกลางมีการเจือปนที่น้อยกว่า เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ผมเชื่อว่าความแตกต่างที่คุณได้ยินเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนเลยทีเดียว ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ไมโครโฟน AKG D7 เนี่ยจะเป็นไมโครโฟนซึ่งมีรากฐานมาจาก D5 เกือบ 100% เต็ม แต่มีการใส่สเตียรอยด์เข้าไปให้ปึงปังปึงปัง แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่แตกต่างออกมาในราคาที่สูงกว่าประมาณ 50% นั่นเองครับไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยครับผมไม่ทราบหรอกครับว่ามันจะเหมาะกับใครในกรณีนี้ เพราะว่าไมโครโฟนทั้ง D5 และ D7 เป็นไมโครโฟนที่มีความ smooth มีความราบรื่น ถูกแล้วใช่ มีความราบรื่นทั้งในความถี่เบสกลางแหลมเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว หรือพูดกันง่ายๆครับ มันเป็นไมโครโฟนที่มีโทนกลางๆ ไม่ได้มี color ที่จะอุ่นหนาแสบหูอะไรขนาดนั้น รายละเอียดมันก็มาเต็มครับ ผมจึงบอกเลยครับว่าถ้าเกิดคุณต้องการเสียงที่เป็นธรรมชาติใกล้เคียงกับที่คุณได้ยินตัวเอง ก็ลองใช้ D5 ดูครับ แต่ถ้าเกิดคุณมีความรู้สึกว่าเสียงของผมเมื่อผ่าน D7 มันต่างจาก D5 แล้วคุณอยากจะลอง คุณก็ไปลอง D7 ดูเผื่อจะถูกใจ แต่อย่างไรก็ตามครับ เนื่องจากการตอบสนองความถี่ของ D7 เนี่ยครับ มันเริ่มที่จะตัดเอาความถี่ต่ำกว่า 200 เฮิรตซ์ลงไป ผมจึงไม่แนะนำไมโครโฟน AKG D7 ให้กับลูกค้าหรือนักร้องหรือนักพูดใดๆ ที่มีเสียงสูงและเสียงบางเป็นทุนเดิมครับ แค่นี้เลยครับ ที่เหลือเหมือนกันเกือบจะทั้งหมด มีอัปเกรดขึ้นมาบ้างเล็กน้อย ประมาณนี้ครับ ขอขอบคุณบริษัท MI ENGINEERING จำกัดสำหรับการส่งสินค้าเข้ามาให้เราทดสอบ แล้วก็เป็นของใหม่แกะกล่องด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ